ต๊อบจ๊อบดม
เราระบาย
พี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรอยากระบายครับพี่
ในฐานะที่พี่เนาะเป็นนักโปรแกรมเมอร์
ครับ
ดูแลในส่วนของ ในการแอปพลิเคชัน
ครับผม
ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ คือวันนี้ก็คืออยากระบายประมาณแบบว่า คือทุกคนมี มือถือ
มือถือ
สมาร์ทโฟน
ใช่ทุกวันนี้มีหมด
มีหมดนะครับทีนี้ก็แค่อยากจะให้ทุกคนนะครับ เวลาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายแหล่เนี้ย คือตอนนี้มันมีการระบาดในเรื่องของการ หลอกลวง
อ๋อ
ยังไงถ้าน้องๆผู้หญิงหรือผู้ชายทั้งหลายแหล่นะครับ ก็เวลาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ให้แบบว่า ใช้วิจารณญาณ
ในการดูในการ
ในการคิดในการดูในการอะไรต่างๆครับผม
ทีมงานเบื้องหลัง BIGchannel ฮะมีอะไรอยากระบายครับผม
โอ้วันนี้ก็มีเรื่องอยากระบายเลยสดๆเลย หลังจากเราถ่ายรายการกันวันนี้
ครับ
คือเพื่อนร่วมงานผมสองคน
สองคนเลย
ใช่
ครับผม
นั่นแหละครับ ก็คือเวลาเขาออกหน้ากล้องเนี่ยเขาจะ
หน้ากล้อง
เคอะเขินแบบพูดตะกุกตะกักอย่างนี้แบบ ซึ่งผมก็รู้สึกแบบ มันจะอะไรนักหนาวะเฮ้ย
เหรอ
ก็โอ้โห
อันนี้คือเขารู้ตัวไหมครับตอนนี้
เขาตอนนี้เขาก็รู้ตัวเขาก็อยู่ในนี่แหละแบบตอบไม่ทันแบบคิดตอบ
อ๋อพี่ตอบไม่ทันตอบไม่ทัน
เออ
คือเราเขิน
เราเขินเนี่ยเรามัวแต่อายอยู่มัน
จึกจึก
ติดอยู่มันเราแบบเราเป็นเพื่อนเราก็หงุดหงิดเราไม่รู้จะช่วยเราก็อยากจะช่วยนะไม่รู้จะช่วยมันยังไง
ครับผม อันนี้คืออยากระบายจริงๆมีอะไรอยากระบายครับผม
อ๋ออยากระบาย คนเก็บขยะครับ ชื่อพี่ป้อมอะครับ
โอ้พี่ป้อมครับพี่ป้อม
ครับผมไม่รู้มาเก็บอะไรตอนเย็นตลอดเลยครับ ครับ
ก็อะไรครับ
ก็
พูดเลยครับเต็มที่เต็มที่
ไม่รู้ว่าเขาจะมาเก็บขยะอะไรมากมายตอนเย็นนะครับเขาก็เลิกงานกันแล้วเนี่ยครับ
โอ้เอาพี่ป้อมเก็บขยะตอนเย็นเหรอ่ะ
กูยังไม่รู้เลย
ระบายสักเรื่องนะครับ เห็นเขาเผาเรามาหลายคนแล้ว สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแค้นใครนะครับ
โน้
แต่ผมถ้าแค้นผมจะฝังลึกครับ
โอ้ คือชาตินี้ชาติหน้าคือไม่หาแน่นอน
ใช่ครับ มึง ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวมันหยาบครับมันหยาบ
พี่โน้ตสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มีอะไรอยากระบายกับกล้อง
ก็กำลังเริ่มทำโปรเจกต์กับบิ๊กนะครับ ก็ อยากจะระบายว่า เด็กอุบลที่กล้าแสดงออกหายไปไหนกันหมด
พี่เปิดรับสมัครไหมฮะ
คือจริง ๆ พี่กำลังมองหากำลังมองกำลังส่องอยู่
กำลังส่องอยู่ว่า
กำลังส่องใครใช่ใช่แต่ว่าที่ผ่านมา2-3 ปีที่ผ่านมารุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะ พยายามที่จะ นำเสนอตัวเอง present ตัวเองแสดงออกในความสามารถในด้านที่ถูกต้อง
คือทุกวันนี้มันหายาก
ทุกวันนี้หายากทุกวันนี้โพสต์บนเฟซก็มีแต่ไปเที่ยว อะไรโอ้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือแบบเฮ้ยแล้วน้องๆที่แบบมีความฝันมีความสามารถหายไปไหนกันหมด
BIGchannel
ถ้าเอาง่ายๆเลย Big ก็คือใหญ่ Channel ก็คือช่องรวมกันก็คือช่องใหญ่ครับ
การลงตัวของคนอุบลที่เจ๋งมากๆเลยค่ะ
ช่องที่คนอุบลต้องดูครับผม
BIGchannel สำหรับตัวผมก็คือผมเนี่ยครับ เพราะผมคือ BIGchannel
ส่วนของผมนะครับ BIGchannel ก็คือมันยากมากครับ กว่าจะมีผลงานออกมาแต่ละชิ้นพวกผมตั้งใจกันทำกันมากครับ
ค่ะสำหรับหน้าที่นะคะจะคอยเป็นฝ่ายประสานงานค่ะ ความยากง่ายก็คือเวลาแบบคือพี่ๆทุกคนนะคะ ในทีมงานของเราที่แบบว่าออกไปถ่ายรายการค่ะ คือทุกคนเป็นทีมงานที่สุดยอดแล้วก็มีคุณภาพมากคือเขามีผลงานดีๆกันทั้งนั้นค่ะ คือคิวเนี่ยแน่นเอียดเลย คือการที่จะนัดพี่ๆมารวมตัวกันแต่ละทีคือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ
ส่วนผมนะครับชื่อไตเติ้ลนะครับ หน้าที่ตัดต่อนะครับ คอยตัดต่อรายการครับ แล้วก็ไปถ่าย
ตุ้มตามนะครับตำแหน่งหน้าที่นะครับก็ editor นะครับ ก็ตัดต่อพวกรายการต่างๆ
ผมบิ๊กโอโจครับ เป็น editor แล้วก็ photographer ครับ คอยเรียบเรียงตัดต่อแล้วก็คอยออกไปเก็บภาพบรรยากาศถ่ายภาพรายการเก็บภาพ
ครับสำหรับใครที่อยากจะติดตาม BIGchannel นะครับก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับ ใครมีมือถือนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในระบบ Android หรือว่า iOS นะครับ search หาคำว่า BIGchannel นะครับก็จะสามารถพบกับความสนุกสนานได้เยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะแล้วอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อความสะดวกก็สามารถติดตามได้ที่ www.bigchannel.in.th ค่ะ
Big Channel
Big Channel
ค่ะ
ครับนี่คือหนึ่งคนนะที่ไปอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากระบาย
ขอระบายพนักงานห่วยแตกมาก คือว่า
เอ่ยชื่อ
ไม่มีเงิน คือว่ามีเงินนะคะ ถึงหน้าจะปวกมีเงินซื้อช่วยบริการดีหน่อย โอเคไหมคะ คือไปซื้อของค่ะ ก็แต่งคือแบบคนเราแม่งจะแต่งตัวสวยทุกวันได้ไงใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแล้ว
เราก็ต้องมีแบบธรรมดาเดินดินก็ต้องมีปวกบ้างหมาที่มันจะแต่งหน้าทาคิ้วทุกวันเดินเข้าร้านไม่อยากบริการไง
อ๋อคือเราเห็นเราแต่งตัวไม่ดี
แต่งตัวไม่ดีแต่มีเงินซื้อ
มีเงินซื้อขาย
จบ ปะ
จบปะ
โอเคค่ะ
มีอะไรอยากระบายครับพี่วันนี้ซะหน่อย
ถือได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
โอเค
จัดการเลย
เมื่อไหร่จะปล่อยผมกลับบ้านครับ คือตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว เมียก็ไลน์ตามนะครับ3 ทุ่มไม่ถึงบ้านเนี่ย มีโอกาสคอขาดนะครับเมียผมไม่ได้โหดนะ เพราะถ้าเกิดเมียเปิดมาเจอเนี่ยเขาจะเข้าใจผิดนะครับ เคยมีเมียไหมครับ
ผมไม่มีครับ
ยังไม่มีเดี๋ยวก็รู้ว่านรกเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้ว่าเมียนะครับ เมียไม่ได้ดุนะครับ แต่ถ้าหลัง3 ทุ่มอาจจะไม่ได้เข้าบ้าน
สวัสดีครับ อันนี้คืออีกหนึ่งคนนะที่เป็นเบื้องหลังแล้วก็ทำงานอยู่ที่ยามาฮ่าด้วยใช่ไหมฮะขอสักเรื่องหน่อยพี่หนักๆเลยฮะ
แค่อยากจะบอกเฮียว่าเฮียรักหนูหน่อยนะคะ อย่าบ่นหนูเยอะ หนูไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ รายงานตัวหน่อยครับ
ค่ะก็ชื่อแอปเปิลค่ะ ก็อยากระบายมากเลยค่ะเรื่องของพี่ป้อมนะคะ พี่ป้อมมาก็อย่าพูดให้หนูมากนะคะ เรื่องนมหนูเนี่ยค่ะ อย่าให้หนูมีเงินนะคะ เดี๋ยวหนูเบิกตังมาทำนมค่ะ
เราระบาย
ต๊อบจ๊อบดม